ครับวันนี้เรากลับมาใหม่ในช่วงโควิด สองพันสิบเก้า นะครับเป็นการไลฟ์สด ขายปลาชิงช้างช่วงโควิด สิบเก้า นะครับชื่อนี้รับประกันคุณภาพได้เจอคำว่าวันลาบที่ไหนฮะ แสดงว่าสินค้านั้นมีคุณภาพแน่นอนครับผมมีข้อมูลโภชนาการมีอย.พร้อมสินค้าของเรานะครับมีฮาลาลด้วยอิสลามสามารถรับประทานเองได้ ในยุคโควิด สองพันสิบเก้า นะครับใน ยุคนี้นะครับผมเราจะต้องมาปรับตัวกัน เราจะต้องมารักกันเองมากขึ้น นะครับ เราต้องเกิดการรวมตัวกันเราพูดคุยกัน
ช่วยกันเรากระจายรายได้ชุมชนอย่างเงี้ยสินค้าเราเหมือนพวกปลาอย่างนี้เรารับมาก็กระจายไปชาวบ้านเขาแกะซึ่งก็มีรายได้เป็นเป็นรายได้เสริม
พอเกิดโควิดปุ๊บ ปรากฏว่า จากผลิตวันละ ห้าร้อยห่อนะครับผมค่อยๆลดน้อยลงฮะเราไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นร้านเราต้องอยู่ได้ชุมชนเราต้องอยู่ได้ เพราะทุกอย่างมันมีรายได้มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ก็เลยว่าต้องมาคุยกันก็เกิดเป็นการไลฟ์สดทำตลาดออนไลน์มากขึ้นเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นทำ Lazada ทำ Shopee ทำ Shopping ยี่สิบสี่ อะไรที่เป็นออนไลน์เราทำหมดทุกอย่าง ทั้งการไลฟ์สดแม้กระทั่งการส่งของแบบ Delivery ของเราก็มีอะไรช่วยได้ก็ต้องช่วยกัน นี่คือในช่วงโควิดที่ผ่านมาที่ผมได้ทำเองแล้วก็ประสบความสำเร็จตัวนี้ก็คือ สุดท้ายเราก็ยังอยู่ได้ เรายังไม่พัง นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณในหน่วยงานก็คือพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงาเกษตรจังหวัดพังงาสสวจังหวัดพังงา แล้วก็สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพังงานะครับที่คอยให้ความสนับสนุนคอยให้ความรู้นะครับข้อมูลต่างๆให้เราได้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับตรงนี้เป็นผู้ที่คอยเป็นแรง ผลักดันเราอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน รวมไทยสร้างชาติสร้างเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศครับ